ฮะ
มึงเป็นใครเนี่ย
เออ
กูคือโจทาโร่
เออ อ๋อ
อ๋อ
ยาเลย
เดี๋ยวเออเออว่ะเออว่ะโจทาโร่
เนี่ยนะโจทาโร่
โอ้เรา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 
เฮีย
เรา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 
นายคือโจทาโร่สินะ
แล้วเป็นเคียอะไรดิ <laughs> มันยืดแขนมาทำไม
มึงมึงไม่ใช่
ฉันชื่อ
พี่ดอมในสัตว์
ฉันคือสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวมันไปมันไปยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อน
เออ
อ๋อ
สไปเดอร์แมนล่วง
อ๋อนี่นี่กูเจอแล้วกูเจอแล้วไปทางนี้ไปทางนี้ไปไหนกันนะ
ได้ หมุน
นี่นี่เนี่ยมึงเห็นป่ะปุ่มกดอ่ะ อ้าวมาออกมาหมดแล้วนี่หว่า
รอตรงนี้เลย
โอเค
อ๋อมันคืออันนี้นี่เอง
ใช่ต่อต่อข้างหลังสไปดี้ นี่นี่นี่เนี่ยนี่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 
ต่อยสายเนี่ยสายเนี่ย
นี่สไปดี้อันนี้
มึงเอาไปไหน
นี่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  เอ้ามึงดึงออกไหม
อ้าวได้ยังอ่ะ
เอาเว้ย
ใส่ไหมใส่ไหมเพื่อนเออปล่อยเลย ปล่อยมือ ไม่ได้ให้ปล่อยสาย
เอา
ปล่อยมือมึงอะเออสุดยอดเพื่อน
มันใหญ่แล้วครับเนี่ย
เฮ้ยมึงจะดึงสายไว้ทำไมเล่า
ใส่ให้นี่ไง
แล้วก็ใส่ไปดิเอาใส่ไปดิ
มึงทำไมเนี่ยมึงทำไมมึงเอาไปใส่เองเนี่ยมึงทำไมเนี่ยมึงทำไมมึงทำไม
เออ มึงปล่อยดิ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 
นี่ไง
เออ เอามึงอย่านะกูขึงไว้อยู่กูเขินไว้อยู่เฮ้ยมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ย
ไอ้ปอพี่จูกดขาทำไมเนี่ย
ได้ไหมกดได้ไหมปอเออ ไอสัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ยมันจะถึงกี่แหละ
ทำไมสายมันเหมือนอะไรสักอย่างเลยวะ
เฮ้ยได้ละไปปอขึ้นไป ไปสู่ดาวอังคารเออ มือ
เฮ้ยยังไม่ถึงเลย
อ๋อ
ขวานจามหน้าไหม
เสียบเสียบนะเสียบ
ทำทำซาวเลยทำซาวเลย
อืม
อืมเดี๋ยวนะ
ซาวคุ้นๆเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห สุดยอดอ่ะ
มันต้องกระโดดไกลๆหน่อยแล้วเหี้ยแม่ง
อ่ะ
เอาไปก่อนเลย
เอากูก่อนนะ
ไม่ให้โอกาสเออกูให้โอกาส
อยากกูอยากไปฝั่งนู้นนะ อ่ะ เฮ้ยได้แล้วปอ
มึงมานี่ดิ
กูกูยก อยู่
ข้างล่าง
รักษาเหี้ยมาพันเลยตรงนี้ เอ้า
อ้าวปอล่วงเหรอเอาไม่ดีกว่าไม่ต้องแล้วมันได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเฮ้ยคุณคุณโอโจ้เขามาจากไหนเนี่ย
นี่ไง
เฮีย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 แล้วเอาเรายังไปกันได้ กูว่ามึงยังไปกันได้นะ
บอกแล้วมันเหนียว สไปเดอร์เวฟมันไม่ต้องมีหรอก
เอ้าไอ้เหี้ยล่วงจะถึงจะแล้วกูว่ามึงมึงไม่ต้องทำด่านอะไรหรอกไอ้เหี้ยแค่ให้เดินแค่นี้มึง พวกกูก็ผ่านไปได้แหละ
ค่อยๆเดินนี่ค่อยๆเดิน
ก็จะจะ
ไอ้สัส
มันลื่นไอ้เหี้ย
เออกูเห็นแล้วมันลื่น อ๋อ ไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยนั้นก็ล่วงอ่ะ ไอ้นั้นมึงมึงไปล่วงเขาไว้เนี่ย
ลื่นไม้ ลื่นหิน
เอา เอาแล้วคุณโอโจ
ไอ้เหี้ยโคตร แต่ใครเยอะเกินเหี้ยอ่าไปทีละคน
ไอ้เหี้ยยังเพิ่งก้าวเท้าซ้ายไอ้เหี้ยนัดล่วงนะ
มึงเชื่อกู กูต้องกูต้องเกาะมึงไปคนหนึ่งเว้ยมันจะรักษาสมดุล
ถ่วงใช่ไหมถ่วง
ไอ้เหี้ย
มา
สะพานแห่งความตายจริง
นั่นแหละมันเดินเป๋เอง
มาเนี่ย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 ค่อยๆไปด้วยกัน
เอาเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เห็นนะเห็นนะ เห็นนะเห็นนะ
รักษาสมดุลด้วย
มันไปได้มันไปได้
รักษาสม
มันไปได้
เฮ้ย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 มันได้แล้วมันได้แล้วเออ
มันไปได้ มันไปได้เห็นนะมันไปได้
เอาเว้ยเฮียเลยปอแล้วทีนี้
ไปไม่ได้
เพื่อนกัน กูไปรับเพื่อน
ไปมึงไปรับเพื่อนไป
รอนี่ มึงจะเกาะกูทำไมล่ะเดี๋ยวก็รู้
มัน มันต้องใช้วิธี มันต้องใช้วิถีแห่งปรสิตเว้ยมันถึงจะข้ามมาได้เว้ย เอาดิปอมึงต้องใช้วิถีแห่งปรสิตปอ
มา จับมือกัน จับมือกัน
ไป
มึงไม่
มันไปได้
เฮียทุรนทุรายอยู่กลางสะพาน เฮ้ยปอไอ้ปอได้แล้ว ไอ้ปอได้เว้ยไอ้ปอมันจะได้แล้ว
มันไปได้ มันจะไปได้มันจะไปได้
ไอ้ปอมันไปได้แล้วไอ้เหี้ย
มันจะไปได้เห็นไหม
ไอ้ปอมัน
สวย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ปอมัน
สวย
รอดจากความลำบากเอ้ยเอ
จับมือกูจับมือกู
อไม่มาแล้ว
เออ
อ่ะ กดแค่ครั้งเดียวมันก็จะไปแล้ว เอาใคร
เดี๋ยวคนยังไม่ขึ้น
อ่ากูต้องเดินสะพานใหม่เลย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาคนกลับมาไม่ได้ด้วยเยอะด้วย
ได้ได้ได้ต้องกดอีกครั้งหนึ่ง เป็นไงอึ๊บ
มึงรู้จักว่ากูอะโจโจ้ในสถานี
อย่างวะเออ มาถึงแล้วนะแต่ save ไม่ได้วะ
กด
ไม่รู้
จึงมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่ รู้ทำไม
ปึ๊บ ไป
ไม่ยิงกู
สบายดีสบายดีหัวร้อนละ
มาโดดมาแล้วจะได้ไป
มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว รีบโดดเลยนะมึง มันรู้ชะตากรรม อะไร จะมายุ่งอะไรกับกูเล่ากูไม่ได้ทำอะไรมึง
ทำเหี้ยอะไรกดอยู่ได้เลยสัตว์
มันกดเอามึงลองกดดูมันกดมาไปไม่ได้มันกดกลับไม่ได้อันเนี้ยมันกดมาอย่างเดียว มึงลองกดปุ่มนี้ดูอ่ะมึงกดอ่ะมึงลองกดดูอ่ะ มันไม่กล้ากลับอ่ะ
เหี้ย
โทษโทษ
เห็นแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดกูเว้ยไม่ใช่ความผิด
มันต้องเอาหินแบบกองกองกันไว้ไงให้เป็นเหมือนปีนได้อะไรเงี้ย
โอ้ย
อ้าว
อีกหรือถุงขยะเบายิ่ง
พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มสไปดี้
ไปไปกันก่อนเลยอะตามไปทีหลัง ว่านาน
เกาะที่ตูดกู มึงไปลุมอะไรกัน เอ้ยนิดเดียว เดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไอ้ฟอมันถึงตูดกู
เอาอะไรเชี่ยนั้นไปไหนแล้วกดปุ่มมะ
อดเล่นนะ
เนี่ยลงมาแล้ว ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย เพื่ออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงรู้เองหมดยังไอ้เหี้ยมันขึ้นไปก่อนทำไมอะ
เออนั่นแหละกูรู้กูรู้แล้ว
มึงมันบ่อนทำลาย multiverse กูจะขึ้นมาจัดการมึงเลยนี่แหละ
มึง
กูจะขึ้นมาจัดการมึงเลยเนี่ย
มึงกดปุ่มเลยดิใครก็ได้กดปุ่มหน่อย เฮ้ยมันมันมาแล้วเว้ย มันมาแล้วว่ะ เดี๋ยวมันขึ้นไปแล้วกดไปแล้ว เออมึงมึง multiverse นี้ไอ้เหี้ยมึงจะมาตีกูทำไม ไอ้สัส กูจะขึ้นได้อยู่แล้วกูจะที่โอ้ยกูจะ cancel loop ความทรมานกูไปแล้วได้ไอ้เหี้ยมึง มึงไอ้สไปดี้ไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรเนี่ยปอน
เอาแล้ว loop ลิฟต์ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว ลงมาแล้วมันลงมาแล้วเว้ย เอ้ยเหี้ยมาแล้ว โอ้โอ้โอเค ไหนวะไอ้สัตว์ โอเค
ไอ้ดัดเหี้ยก็ขึ้นลงลง
มึงจะเล่นกับกูเหรอสไปดี้ฮะมันเป็นเวรกรรมของมึงมันคือเวรกรรมของมึงมึงวนลูปซะมึงเจอไอออฟอากาโมโต้กู
ไม่มีจุดให้ไปต่อแล้วอ่ะ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
จบเกมแล้ว
เว้ยกูรอรอดูมันรอดูชะตาชะตาของมัน
ไอออฟอากาโมโต้ ฉันมาจะในจากันเหรอ
เขายังยิ้มเขายังหัวเราะและลื่นอยู่
มันไปไหนแล้ววะ มันไปแล้วเหรอมันไปฆ่าตัวตายสินะ
<laughs>
ฆ่าบ้าง
นี่ไง
หรือมึงมึงกระจอก
ลูกกูจับ
หัวมือมันกระจอก
มึงลงมามึงลงมามึงลงมา
มันต้องไม่ดีแน่เลย
มึงลงมา มึงลงมา
อันนี้คืออะไรวะ
มึงลงมาไอ้สัสมึงลงมา
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยดักล้อนายมันตัวโกงนายมันเลยต้องเจอพลังไอออฟอากาโมโต้ของฉันเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออ
อันนี้ อันอันนี้คืออะไรอ่ะ แล้วไปเอ้าแล้วไงต่อเนี่ย
จบเกมแล้วไม่มีที่ไปแล้ว
ใช่เหรอมันต้องจับไปกังหันลมนี่ปะ
เออก็ว่าจะจับอยู่แต่ใครเอากล่องหายไปไหน
มันเป็นพลัง Eye of Gamato
อ่ะพอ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 กูร่วงเลยเยี่ยเอากล่องชนกู
มันต้องกระเด็นไปทางนู้นไงอ่าเห็นแล้ว โอเค
เอาคราวนี้ขึ้นขึ้นกัน เอาอยากขึ้นก็ขึ้น
นะไปเลยสไปดี้
อย่า อย่าแย่งกันในสอง
เออ ไอ้สัตว์มึงเอากล่องไปด้วยเอากล่องไปทำไม มึงจะเอากล่องไปทำไม
เออเอากล่อง โอ้โหพวกเวร
เอ้ยมันไปไหนแล้ว อ๋อโอเค
เอาขึ้น เหี้ยลากแรงมัน
ขึ้นไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทีละคน
ลากแรงเกิน
เอาไป
อ่ะขึ้น เอา ได้ไม่ได้
เอ้า
อ๋อ กล่องแม่งก็เบาจังวะ เอาไปไป โอ้เตะกูอีก
นี่ ไอ้สัสวิถีปรสิต
ไอ้เหี้ย
ถึง อะไรเงี้ยคนคนคน ไอ้สัส คนกระโดดคนเกาะมาคนแรกวิ่งตกตาย
เฮ้ยนี่ไงมาที่ใหม่แล้วนี่ไง
ใช่มัน save แล้วมัน save แล้ว
มันบั๊กด้วยนะ
นั่นไงนั่นไงทางออก มึงเห็นปะเห็นป้ายปะ
ไม่ใช่
สไปดี้สไปดี้ทำอะไรอะ
เราเราต้องไปตามไอ้ภูมินั่นน่ะมึงเห็นป้ายปะที่มันเขียนว่าทางออก
เดี๋ยวนะ
ปล่อยมือ
กูมาถึง กูถึงแล้วเหรอ นี่คือทางออก
เออใช่เห็นเห็น
ปล่อยซะ
มึงเห็นปะน่ะป้ายอ่ะป้ายมันเขียนไว้อยู่อะ
ป้าย exit มีอะไรวะ
เกมนี้ทำไมมัน
ก็จบไง
อะไรมันเยอะแยะเต็มไปหมดวะแต่พอขึ้นมาแม่งเจอทางออกแบบง่ายจัง
เหมือนด่านบั๊กปะเนี่ย
เออเหมือนด่านบั๊ก
ใช่แต่มันด่านมันบั๊ก
แม่งทางออกแบบ หาง่ายเกินอ่ะ
จบแล้วเหรอ
ใช่
เออจบแล้ว
เออ